เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็มีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมเองก็ ต้องบอกว่านะครับด้วยความยินดีนะ ที่ได้เข้ามานั่งพบปะที่ได้เข้ามานั่งพูดคุยนะครับ หรือว่าที่ได้นำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับของครูบาอาจารย์ของในเขตภาคเหนือตอนล่าง มาให้ท่านได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ ด้วยความยินดีนะครับ ด้วยความยินดีที่ได้มีโอกาสนะครับนะ ได้ นำเอาสิ่งดีๆนะครับ มาทำการเผยแพร่นะครับนะ หรือว่าได้นำสิ่งนะครับดีๆของครูบาอาจารย์ นะครับ ทุกๆองค์ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ เบื้องต้นนะ ก็พวกเราก็มาร่วมกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันมาเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะที่ พวกเราได้เคารพนะครับ ได้ เขาเรียกว่า นับถือท่านนะครับนะ ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะก็จะได้นำเอานะครับเป็นมีดนะครับนะ หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ เป็นมีดต้องบอกว่านะครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับนะได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ โดยเฉพาะก็คือมีดทุกเล่มแหละนะครับที่ได้นำเอามาขึ้นหน้าวิดีโอนะก็ถือว่าเป็นมีดชั้นครูทั้งสิ้นเลยนะ ก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกมาจากประสบการณ์ตรงผมนะครับนะมาเป็นอย่างดีตามที่เรียนท่านไปนะ ผมเองก็บอกว่าดีนะครับนะก็ดูแล้วก็ดีที่สุดนั่นแหละที่ว่าได้คัดเลือกมาส่วนท่าน ผู้ชมจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าการมองนั้น ต่อให้มองนะครับนะ อย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าก็คงเห็นไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ก็ที่สำคัญนั้นก็แต่ละท่านก็จะมองเห็นไม่เท่ากันมองเห็นไม่เหมือนกันจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ก็คือในเรื่องของการมองนะ ก็ คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะไปบังคับให้ทุกคนเนี่ยก็คือมองเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันและทำเหมือนกันนะครับนะก็เป็นไปได้ยากอยู่ก็ถือว่าผิดธรรมชาติว่ากันง่ายนะ นี่แหละครับก็เป็นเหตุผลตรงที่ว่านะ ผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มที่นำมาทำนั่นก็คือเป็นมีดที่ดีอย่างนั้นนะครับสุดยอดอย่างนี้นะ ที่สำคัญก็จะไม่ไปพูดแล้วก็จะไม่ไปบอกแบบนั้นนะครับนะ ผมต้องการให้ท่านนะก็คือลองใช้สายตานะครับอันแหลมคมของท่านนี้แหละนะ ลองมาใช้ดุลพินิจนะครับพิจารณาดูก่อนนะ เมื่อเห็นว่านะครับมัน ตรงจริตของท่านหรือท่านมองว่าดีแล้วนะครับอันนั้นค่อยว่ากันนะ หรือว่าชอบเล่มไหนนะครับนะสนใจเล่มไหนก็สามารถที่จะติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 ก็ ลองติดต่อสอบถามนะครับนะรายละเอียดต่างๆที่ท่านมีความรู้สึกว่านะหรือง่ายๆว่ามีข้อสงสัยนะครับมีข้อสงสัยนะ ตรงไหนอย่างไรนั่นแหละครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นะครับแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะก็เนื่องจากว่ามันมีท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ ในวิดีโอของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะ เพราะนั้นในเรื่องของกฎจรรยาบรรณอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องพูดอยู่บ่อยๆนะครับนะไม่งั้นเนี่ยท่านใหม่ๆก็จะไม่ได้ทราบว่ากันง่ายนะครับนะส่วนท่านเก่าๆก็อย่าเพิ่งไปรำคาญนะครับนะท่านก็ ศึกษานะครับนะ เล่มใหม่ๆก็คือ เขาเรียกว่าเจาะลึกไปนะครับนะไปเจาะเขาเรียกว่าวิเคราะห์เจาะลึกทางด้าน ในส่วนของมีดนะครับนะไปก็แล้วกันนะ ส่วนผมเองไม่ว่าผมจะพูดคำไหนนะครับแชร์อะไรลงไปอะไรต่างๆวันนี้บางทีผมว่าไม่ต้องมาโฟกัสตรงนี้ก็ได้นะครับนะสิ่งที่ต้องโฟกัสมากที่สุดก็คือในส่วนของมีดนะ เพราะมีดเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าเป็น ที่มีดก็คือเป็นฝีมือของครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะ นะครับนะ ท่านสิ่งที่จะบอกท่านและชี้แนะท่านได้ดีที่สุดผมว่า ตัวของมีดเองนะครับนะไม่ใช่ผู้พูดนะส่วนคนพูดนั้นจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละ แต่พูดแล้วนะครับพูดไปแล้วของมันไม่ใช่นะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะเพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็ ให้ไปโฟกัสที่มีดนะครับนะ ส่วนผมเองก็ทำหน้าที่เพียงแต่ว่านะครับต้องการที่จะนำเอา มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะแต่ละพระเกจิมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเพียงแต่ชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ยกหูเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ผมขออนุญาตเอาไว้นะครับนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามคำตอบดูเหมือนจะดีนะ เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ ก็ที่สำคัญมันเป็นคำถามและคำตอบไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามาก็เนื่องจากว่าคนที่ถามเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะปักธงไว้คำถามเดียวนะ ต้องการคำตอบเดียวก็คือมีดผมต้องแท้เท่านั้นห้ามตอบคำอื่นเด็ดขาดอาจารย์ Nakarin นะถ้าตอบคำอื่นมีปัญหาแน่นอนประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะครับผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านรับชมนะ ขออนุญาตนะครับก็จะหยิบนะ มีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ นี่นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็จะเป็นมีดด้ามงานะครับแล้วก็จะเป็นฝักไม้นะครับนะ เป็นมีดที่นี่แหละครับนะอันนี้ก็ไม่ใช่ตำหนินะครับเป็นงาที่มาแบบนี้นะ นะครับเป็นงาที่ เขาเรียกว่านะครับกำจัดนะงาที่ ถูกแทงนะครับทิ้งเอาไว้บนต้นไม้นะ เวลาเขาไป ได้มานะครับนะอันนี้เขาก็จะยังมีร่องรอยนะยังมีร่องรอยที่ให้เห็นอยู่นะครับว่าการเวลามันผ่านไปนะครับงาก็จะมีรอยผุนะ งาก็ผุได้นะครับมาก็ผุได้นะ อันนี้เป็นงานะครับไม่ใช่เป็นไม้นะ บางท่านมองดูงาเป็นไม้นะครับเห็นงาบางเล่มนะครับนะบางท่อนนะ ก็คือจะมีลายสวยนะครับลายก็เปรียบเสมือนไม้ ลายไม้สักอย่างนี้เป็นต้นนะแม้กระทั่งเหมือนลายพวก ไม้พยุงนะครับต่างๆพวกนี้นะ <coughs> บางงาบาง ตัวเนี่ยก็จะ มีสัญลักษณ์นะครับนะอยู่ที่ความแก่นะครับนะของงาด้วยว่ากันง่ายนะ บางคนก็บอกว่าดูดีๆนะครับนะที่ทำวิดีโออยู่นี่ไม่ใช่เป็นงานะครับแต่เป็นไม้นะครับนะครับถ้าดูงาไม่ออกนี่ก็นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ นะครับเพราะงากับไม้นี่คนละเรื่องกันเลยนะครับนะมันอย่างไรก็ ผมว่าคนไม่เป็นนะคนแบบ ไม่รู้นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องงาเนี่ยนะครับนะเวลาเขามาเห็นงากับไม้เนี่ยเขาก็คงน่าจะแยกแยะได้ว่ากันง่ายนะ นะครับนะก็อย่าให้ไปถึงขนาดนั้นนะครับนะ ถ้าจะเอางามาเป็นไม้นี่มันยากนะครับนะไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะ สิ่งเหล่านี้มันโกหกกันไม่ได้หรอกนะครับนะโกหกกันไม่ได้นะ คือเราจะไปบอกว่า ไม้เป็นงางาเป็นไม้อะไรต่างๆอันนี้ มันก็ไม่เขาเรียกว่าถ้าพูดไปก็ อาจจะบอกว่าไม่รู้นะครับต้องนะ มันก็เกินไปนะครับนะ เอาล่ะครับก็นะ เป็นอันว่านะครับเมื่อดูแล้วก็แยกแยะนะครับนะ นะ <coughs> ก็ ผมเองก็เพียงแต่ว่านะครับนะ มีสิ่งดีๆก็พยายามที่จะนำเอามานำเสนอนะครับนะให้ท่านได้รับชมก็เท่านั้นเองนะส่วนท่านชมแล้วท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองอย่างที่ผมบอกนะครับการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ บางคนมองเป็นก็จะเห็นเป็นเต็มไปด้วยโอกาสนะครับนะเห็นไปด้วยความงดงามอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่สำคัญนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะตรงนี้นะครับนะเป็น นะ เป็นด้ามไม้นะครับแต่แหมรัดนี่จะเป็นพวกขาปิ่นโตแล้วก็เป็นเชือกนะ เป็นเชือกนะครับคนสมัยก่อนจะทำเป็นอย่างนี้จริงๆนะ นะครับขาปิ่นโตก็มีโทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะก็เนื่องจากว่าเวลา สมัยก่อนเนี่ยพระท่านฉันข้าวนะครับนะจริงๆไม่ใช่สมัยก่อนนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะไปส่งปิ่นโตนะ นะครับนะถึงจนถึงปัจจุบันนี้แหละนะพูดถึงการส่งปิ่นโตนะครับนะ แต่คนสมัยก่อนปิ่นโตส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับนะไม่มีสเตนเลสนะ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นขาพวก เป็นโลหะมั่งนะครับเป็นดีบุกอะไรต่างๆนี่นะเป็นปิ่นโตเคลือบสีอะไรต่างๆนะผมก็ ตอนนี้ก็อายุก็ใกล้ๆจะ70นะครับก็ยังทันในยุคนั้นอยู่นะ ก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ย เคยบวชเป็นสมณเณรนะครับนะเป็นสมณเณรน้อยนะก็บวชอยู่หลายปีอยู่นะครับนะบวชเรียนนี่แหละนะ ก็จะเป็นบวชเป็นสมณเณรนะครับก็ได้ฉันข้าวจากปิ่นโตนี่แหละนะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น นี่นะครับขาปิ่นโตที่ท่านเห็นอยู่นะก็จะได้ถูกนำมาใช้เป็นอุปกรณ์รัดเป็นแหมรัดฝักว่ากันง่ายนะ ก็ถือว่า มี สิ่งที่มีความเขาเรียกมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะก็เนื่องจากว่าก่อนพระจะฉันข้าวในส่วนใหญ่ท่านจะพิจารณานะครับนะจะกล่าวคำว่าปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปตังปฏิเสวามิอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะมีการ ต้องเรียกว่าปลุกเสกทุกวันนะมีการพิจารณาทุกวันว่ากันง่ายนะครับอันนั้นก็จะเกิดความเข้มขลังตลอดนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บเราก็มาชมในส่วนของภายในนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับในเรื่องของ ใบนะครับนะ ถ้าเราจะดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยก็ต้องเน้นซูมนะครับนะ ให้ท่านได้เห็นนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคล นะสนิมนะครับหรือว่าความเป็นธรรมชาติที่ผุดออกมาจาก ใบมีดว่ากันง่ายนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นเสมาใบโพนะครับเต็มใบนะในยุคโบราณนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะเป็นเสมาใบโพก็คือ คนยุคต้นๆนะครับท่านได้แกะนะที่สำคัญนะครับตามรอยร่องเลือดนะที่ท่านเห็นอยู่นะครับในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะ การตอกด้วยมือนะครับผมก็เคยนำเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับคนในยุคต้นๆก็คือไม้ท่านได้รับชมนะ ไม้ท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ เป็นสิ่วนะครับเป็นตะไบนะ ตอกธรรมดานี่แหละนะครับไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ วิเศษวิโสอะไรนะครับนะเป็นเครื่องมือแบบบ้านๆนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็น รูนะครับที่เป็นสนิมขุมนะสนิมขุมนะครับมีด บางเล่มนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเกิดจากการหล่อหลอมนะครับสมัย นำมวลสารนะครับมาผสมประสานแล้วก็หล่อหลอมลงไปนะครับนะ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นสนิมขุมหรือเรียกว่าเป็นตามดนะ เวลาใหม่ๆก็ดูดีนะครับนะเรียบดีแต่พอผ่านกาลเวลาพอถูก ใช้ไปนานๆนะครับสักวันหนึ่งนะครับนะยิ่งนานยิ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆผุดขึ้นมานะ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นรอยในเรื่องของ ในช่วงที่เขาผสมผสานในเรื่องของมวลสารนะครับนะ อาจจะเป็นจุดเป็นตาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ฝังอยู่ด้านในนะแต่พอผ่านกาลเวลาไปก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏนะครับนะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้เห็นกันนะอันนี้แหละครับคือธรรมชาตินะเพราะนั้น เราจะต้องอ่านความเป็นธรรมชาติให้ออกนะ ทีนี้พอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะของมีดเล่มนี้นะ นะครับนะเมื่อดึง ใบออกมาแล้วนะครับชักใบออกมาแล้วนี่ก็อยากจะให้ท่านได้ดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับไหนๆก็ดูกันแล้วดูก็ให้มันทุกซอกทุกมุมนะไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะครับนะ อยากให้ท่านชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนี้ก่อนนะครับนะ เมื่อชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับกลับบ้านโดยเด็ดขาดนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้น นะถามได้ที่เบอร์นะครับนะให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆที่ท่านติดเข้ามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนที่นี้ก็มาไล่ดูในส่วนของ นะครับนะจุดสำคัญที่สุดก็คือในส่วนของใบมีดนี่แหละนะ ใบก็เป็นส่วนสำคัญนะครับนะ เสมาใบโพนะครับเต็มใบในยุคโบราณนะครับลายนี้ ตอกแบบนี้ก็จะไม่ค่อยได้ พบเจอกันบ่อยๆนะครับนะนานๆนะครับจะได้เจอนะ ใบโพแบบนี้นะที่สำคัญร่องเลือดนะครับนะ ก็รอยตอกที่เป็นหยักๆนะครับเป็นเกล็ดปลาอยู่นะอันนี้ก็จะบ่งบอกการตอกด้วยมือนะ ความไม่สม่ำเสมอนะครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยววันหลังผมจะนำเอาเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับการเซาะร่องนะ หรือแม้การตอกลายอะไรต่างๆมาให้ได้รับชมนะ แต่วันนี้ก็นะครับก็ลองชมมีดเล่มนี้นะครับไปก่อนนะ นี่เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะพูดถึงอายุของมีดเล่มนี้ก็อายุเป็นร้อยปีนะครับนะอายุเป็นร้อยปีนะก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านได้เริ่มสร้างมีดในยุคต้นๆจริงๆก็ เมื่อปีพ.ศ.นะครับปีพ.ศ. 2450นะ เป็นต้นมานะครับเป็นต้นมาก็ อยากจะเรียนท่านเอาไว้อย่างนั้นนะ นี่นะครับนะเรียกว่าเต็มไปด้วยคราบไคลนะ เฉพาะใบของมีดเล่มนี้5นิ้วนะครับนะเฉพาะใบ5นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ ไม่ขาดไม่เกินนะครับของมีดเล่มนี้นะ นี่ก็ลอง ให้ท่านได้รับชมดูนะครับนะ แล้วก็นี่ครับนะ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็มาให้ท่านได้ดูความงดงามของเสมาใบโพนะครับนะ เป็นเสมาใบโพในยุคโบราณนะครับนะ นี่ก็นะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับก็ปาเข้าไป19กว่านาทีแล้วนะ นี่นะครับก็ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะโชคโชนนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอามาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้นะครับผมใช้เวลานะครับมา20กับ จุด5วินาทีนะ 0.5 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่เข้ามาตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะ เมื่อชมแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับนะ มาช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญนะครับก็ อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่า ติชมนะครับเข้ามาติชมบ้างนะครับไม่ใช่ว่า เราเห็นว่าเป็นดีอย่างเดียวนะครับมี ตรงไหนนะครับนะเป็นข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ เอาละครับก็สำหรับท่านใหม่ๆอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ห้ามเก็บข้อสงสัยไว้เด็ดขาดนะครับตอกย้ำนะ ก็กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอ มีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ